สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามารีวิวเจ้าตัว สวิตช์เปิดปิดไฟ โดยคุมผ่าน Wi-Fi แล้วก็สามารถคุมผ่านอินเทอร์เน็ตเรา ยี่ห้อ Sonoff นะครับ ตรงนี้ผมก็ซื้อมา หลายชิ้นละสำหรับชิ้นนี้นะครับ ผมซื้อมาเพราะว่าผมอยากจะคุมตัวพัดลมดูดอากาศขึ้น หลังคาบ้านผมนะครับ เพราะว่า ก่อนหน้านั้นน่ะผมมีปัญหาเวลากลับบ้านแล้วเนี่ยเย็นๆมาบ้านอบอ้าวแล้วก็ร้อนพอสมควรนะครับ ผมก็เลยอ่ะทำไงดีจะคุมมันได้ ก็เลยไปซื้อเจ้า Sonoff ตัวนี้มานะครับ อันนี้ผมได้ดำเนินการต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูหน้าตาคร่าวๆกันสำหรับใครที่จะไปซื้อไปใช้งานเนาะ เราก็มาดูกันนะครับว่ามันจะจำเป็นต้องต่ออะไรบ้างนะครับ ผมก็ดึงไฟมาจากปลั๊กไฟด้านข้างผมเลยนะครับ เข้ามาที่ ส่วนนี้นะครับก็คือขา Input ที่เป็นขา line นะครับ เสร็จแล้ว Output ที่เป็น line เนี่ยผมก็ดึงขึ้นไปต่อที่พัดลมดูดอากาศของเรานะครับ ส่วน สาย ground ถ้าบ้านไหนมี ground ก็ต่อไว้ก็ป้องกันไฟรั่วไฟดูดได้นะครับ แล้วก็มี neutral ตรงนี้นะครับ ผมก็ดึงมาจากสวิตช์ไฟ ด้านในนี้เหมือนกันนะครับ ก็ลากมาผมใช้ประมาณนี้ แล้วก็ด้านข้างนี้ก็คืออุปกรณ์เสริมของตัวเจ้า Sonoff ตัวนี้นะครับ เป็น รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ วัดอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นนะครับ ผมอยากจะให้ตัวสวิตช์เนี่ยมันทำงานตามอุณหภูมิ ผมก็เลยซื้อตัวนี้มานะครับ แต่จะมีอีกรุ่นหนึ่งก็คือเป็นหัว thermo ที่วัดแต่อุณหภูมิได้นะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกดูนะครับ ว่าจะ ใช้รุ่นไหนสำหรับสวิตช์ไฟ สำหรับการทำงานของสวิตช์ที่เราต้องการนะครับ เอาละครับ ปกติเราก็เข้ามาในแอป <coughs> Sonoff นะครับ แล้วเราก็ เปิดเพิ่มอุปกรณ์ แล้วก็เลือกจับคู่อย่างรวดเร็วนะครับ ตรงนี้เนาะในคู่มือสำหรับติดตั้งตัว สวิตช์ก็จะมีมาเหมือนกันนะครับ แล้วก็ทำตามขั้นตอนของคู่มือได้เลยนะครับ ไม่ยากไม่ยาก แล้วก็จากนั้นผมก็จะได้ตัว สวิตช์มา ผมตั้งเป็นชื่อพัดลมดูดอากาศนะครับ เพื่อให้เห็นภาพไปเลย แล้วคราวนี้ ตรงนี้ผมติดเซ็นเซอร์อุณหภูมิกับ ความชื้นไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นอุณหภูมิความชื้นที่ผมตั้งไว้ นะครับ แล้วก็ผมก็ตั้งในส่วนของระบบอัตโนมัติผม เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมให้มันเริ่มทำงานที่ อุณหภูมิ สูงกว่า 32 องศานะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้อาจจะสัก 34 ถ้ามัน อบอ้าวจริงๆนะครับ แล้วก็บันทึกนะครับ ถ้าต่ำกว่า 30 ก็ค่อยให้มันหยุดนะครับ ผมเอาเป็น 32 ละกัน เพราะว่า 30 น่าจะทั้งวันแน่เลย นะครับ โอเค คร่าวๆของตัวแอปที่มันสามารถตั้งได้ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนอื่นก็มีตารางเวลานะครับ สามารถตั้งเวลา เพิ่มเติมได้นะครับ ว่าเราจะให้มันทำงานกี่นาทีกี่ชั่วโมง มีรายละเอียดเยอะพอสมควร หรือว่าตั้งเวลาแบบลูปนะครับ ให้ทำซ้ำทุกครั้งหรือเปล่าหรือยังไงทุกวันไหมอย่างเงี้ยครับ วันละกี่รอบนะครับ สำหรับตัวผมก็เอาตัวระบบอัตโนมัติไปนะครับ ก็ตั้งไว้ที่ 32 องศาหรือ 31 ไปเลยก็ได้ 31 ละกัน รู้สึกตะกี้มันตัดไปละ บันทึก นะครับ
เดี๋ยวผมจะลองเอาระบบอัตโนมัติที่ผมตั้งไว้หยุดทำงานก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผม ทดสอบเปิดปิดเองดูนะ โอเคลองปิดนะครับ ตัวพัดลมดูดอากาศผมหยุดทำงานไปแล้ว ผมหยุดด้วยมือนะครับ ตรงนี้ เงียบไปเลย นะครับ โอเคเราลองเปิดดู ผ่านอินเทอร์เน็ตง่ายๆนะครับ ด้วย Wi-Fi บ้านของเรานะครับ โอเค ก็ทดสอบคร่าวๆสำหรับเพื่อนคนไหนสนใจนะครับ ก็ ดูแล้วตรงจุดประสงค์หรือความต้องการของเรานะครับ ก็ เอาไปลองใช้งานดูนะครับสำหรับผม ก็น่าจะตรงการใช้งานผมตอนนี้ก็คือในเรื่องของเปิดปิดตามอุณหภูมิบ้านนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ